มามาค่ะ ทุกคนค่ะอาหารเสร็จแล้วค่ะ มาดูว่าโตโต้มีอะไรคะ นี่ค่ะนี่ค่ะมา น้ำพริกปลาทูค่ะ สวดโจโก้อีกแล้วค่ะ น้ำพริกปลาทูนะคะ สวดโจโก้อีกแล้วค่ะ กับผักต้มนะคะ กับไข่ต้มด้วยค่ะ มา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  มาค่ะอาหารวันนี้เสร็จแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ ทุกคนค่ะ น้ำพริกปลาทู ผักต้มนะคะ มีมะละกอต้ม ไข่ต้มด้วยค่ะ แตงกวา ผักกวางตุ้งค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งกล่องค่ะขาดไม่ได้นะคะ มามามาแซบกับโตโต้เลยค่ะ สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยในHolland พาเลาะพากินอีกแล้วนะคะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ มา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 กินข้าวด้วยกันเลยค่ะ อาหารวันนี้เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกปลาทูนะคะ กับไข่ต้มสองใบผักต้มด้วยค่ะ มีมะละกอต้มมีผักกวางตุ้ง และมีแตงกวามีบักลิ้นฟ้านำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ลิ้นไม้นะคะ ลิ้นฟ้าลิ้นไม้นะคะ ก็มีด้วยเหลือไม่มากโตโต้ก็มาหั่นกินกับด้วยนะคะ น้ำพริกปลาทูสวดโจโก้เลยค่ะ ขาดไม่ได้ก็คือกล่องข้าวน้อยค่ะแม่อีกแล้วค่ะ บัดนี้จะได้กล่าวประวัติเรื่องราวกล่องข้าวน้อยอีกแล้วนะจ๊ะ มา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 แซ่บมานัวด้วยกันเลยจ้ะ มามากินน้ำพริกอย่างนี้แหละอร่อยดี กินป่นกินแจ่วกินแล้วมีแฮงท้องยาวยิวพี่น้องค่ะ มาแซ่บด้วยกันค่ะมา แซ่บนัวครัวคุณโตโต้ล่ะค่ะวันนี้ ผักสะระแหน่ก็มี แซ่บมานัวด้วยกันค่ะ ช่วงนี้อากาศก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทางยุโรปตอนนี้นะคะ ฮอลแลนด์วันนี้ก็อากาศถึง 13 องศาเลยค่ะ ช่วงบ่ายค่ะ กำลังเดินทางไปหาฤดูร้อนแล้วค่ะ อีกอาทิตย์สองอาทิตย์ดอกไม้ก็บานทั่วหมดนะคะ ฤดูร้อนฤดูไหวใบไม้ผลิมาแล้วจ้า 2-3 อาทิตย์ไปโตโต้ก็จะไปหาเดินถ่ายดอกไม้สวยๆรอบๆเมืองให้ดูนะคะ ธรรมดาป่านนี้สวนทิวลิปเปิดแล้วค่ะสวนทิวลิปใหญ่ประจำประเทศเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์นะคะ แต่ปีนี้ก็ปิดตามเคยค่ะ เดี๋ยวโตโต้จะเอาภาพเก่าๆวิดีโอเก่าๆสวนทิวลิปปีกายปีก่อนมาให้ดูกันนะคะ ช่วงโรคระบาดก็ยังว่าเนาะค่ะอันไหนปิดพอปิดเขาก็ปิดต่อเนื่องไปอีกค่ะ ธรรมดาเปิดแล้วกลางเดือนนี้ไปถึงกลางเดือนพฤษภาคมเลยค่ะ สวนทิวลิปใหญ่นะคะ ประจำประเทศเนเธอร์แลนด์โลโก้ของฮอลแลนด์นะคะทิวลิป คนแห่แหนมาดูกันทั่วโลกเลยล่ะค่ะสวยงามอลังการ สวยเหมือน ภาพวาดภาพปูไว้เลยค่ะเหมือนภาพโปสเตอร์เลยนะคะของจริงนะคะ สุดลูกหูลูกตาชมไม่เบื่อเลยค่ะเดินรอบสวน สวนไม่รู้กี่ไร่นะคะโตโต้ลืมไปนะคะ แต่ใหญ่มากเดินได้ทั้งวันนะคะ แต่ปีนี้ก็ปิดอีกตามเคยค่ะ เดี๋ยวช่วงไอ้ทิวลิปบานเต็มที่นะคะเขาก็จะมาถ่ายทอดสดให้ดูผ่านทีวีนะคะ ผ่านโทรทัศน์ให้ดูกัน แต่จะช่วงฤดูไอ้ซัมเมอร์มาเต็มตัวอีกเดือนหนึ่งไปแล้วหนุ่มโตโต้จะได้ ออกหาเที่ยวหลากหลายเมืองแล้วก็ถ่ายให้กันดู หลากหลายอย่างนะคะ สโลแกนพาเลาะกับพากินนะคะ วันหนึ่งก็พาเลาะตรงนู้นเลาะตรงนี้วันหนึ่งก็พากินไปด้วยอะไรด้วยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ FC เก่า FC ใหม่ค่ะกำลังใจดีๆที่มีให้กันตลอดนะคะ กับช่องเทยไทยใน Holland พาเลาะพากินนะคะ กำลังใจดีๆของทุกคนรวมไว้ในนี้แล้วค่ะ รวมไว้ในกล่องข้าวน้อยนี่แหละค่ะ ยัดแน่นๆไว้ในนี้หมดแล้วด้วยค่ะ ยัดแน่นๆเกาะกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม้นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ยาสะเพศแตกมางคือน้ำถูกข้าวเหนียวนะคะ อะไรมันก็พอได้กินอยู่ค่ะ อยู่ทางเมืองนอกก็ผสมผสานไป ผักไทยบ้าง ผักฝรั่งบ้าง ร้านจีนบ้างนะคะ ผสมกัน ร้านจีนของไทยก็เยอะค่ะ ครึ่งของค่อนร้าน ว่าจะมีปลาแดกนะครับพี่น้องไปอยู่ไสก็ได้ค่ะ ว่าจะได้เฮ็ดกับข้าวบ้านเฮา กินป่นกินแจ่วกินแล้วผู้ดีกินแล้วมีแฮงท้องมีแฮงไส้เนาะค่ะ ไปอยู่ไสเนี่ยกินอาหารอีสานบ้านเฮาก็แซ่บก็คิดฮอดบ้านเนาะค่ะ <coughs> คิดถึงเมืองไทยเรา รอวันที่ฟ้าเปิดอะไรเปิดมาปกติจะได้กลับบ้านนะคะ หวังว่าปีหน้านะคะจะได้กลับบ้านเรานะคะ <coughs> ขออภัยเด้อค่ะ
ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะทุกคนขอบคุณทุกการติดตามรับชมคลิปและก็กำลังใจดีๆทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ เป็นยูทูบเบอร์ป้ายแดงกันทุกทุกคนค่ะสู้กันต่อไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ